รถเวสป้า ก็เรียกว่า 125S ป้ายแดง สีเทาลัมโบ คันนี้บอกเลยว่าใหม่สุดๆเลยนะ ก็แต่ว่าลูกค้าออกที่บริษัทฟินิชมอเตอร์ปัตตานีนะ เลขไมล์ก็ประมาณ 70 โลนี่นะครับ เลขไมล์ประมาณ 70 โล ถือว่าขี่จากปัตตานีมาที่นี่แล้วก็มาจอดเลย คันนี้ทำอะไร คันนี้เนี่ย ลูกค้ามีปัญหาเรื่องความสูงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยคือลูกค้าไปทำมาแล้ว แต่ไม่จบ คือทำเบาะไปแล้วก็บางเฉียบแล้วจนนั่งแล้วลำบากแล้ว แต่ความสูงยังสูงอยู่ ก็เลยมาปรึกษาผมแล้วก็ผมจะจัดการให้ คันนี้ผมจะโหลดโช้คหน้าเดิม โช้คหลังเดิมก็จะทำการโหลดหน้าหลังแล้วก็ปรับขาตั้งข้างให้ เดี๋ยวมาดูสภาพก่อนที่ยังไม่ได้ทำนะ อันนี้สภาพนี้เดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำเลย ความสูงของโช้คหลังประมาณนี้ ความสูงของโช้คหน้าประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะปรับ setting ให้มันนุ่มกว่าเดิมด้วยนะ อันนี้ความนุ่มของโช้คเดิมนะครับ แล้วนี่ก็โช้คหลังประมาณนี้ โช้คหลังค่อนข้างแข็งนะ อ่ะ อันนี้คือตัวรถเดิมๆนะครับ ขาตั้งข้างก็ประมาณนี้ อันนี้คือตัวรถเดิมๆที่รับมาเลย นี่นะมาดูด้านหน้ารถด้วยครับ มาดูด้านหน้ารถด้วย ด้านหน้ารถก็จะประมาณนี้นะ นี่เป็นโช้คเดิมๆเลย เดี๋ยวเราจะทำการทำโช้คหน้าเดิมเนี่ยโหลดเข้ามา แล้วก็โช้คหลังเดิมก็โหลด ปรับแต่งขาตั้งข้างอะไรให้เรียบร้อยเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจากทำมาเป็นยังไงบ้าง ครับก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันคันนี้ก็ใช้เวลาน่าจะไม่เกิน 2 วันก็น่าจะส่งงานได้ เดี๋ยวเรื่องเบาะเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่าทำทรงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไง เบาะนี่เขาตั้งมาไม่ตรงด้วยนะเบี้ยวๆด้วย แต่ลองดูก่อนถ้าเกิดว่าทรงได้ก็อาจจะไม่ต้องแก้เบาะแต่ถ้าทรงยังไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการแก้เบาะนิดนึงอันนี้เบาะก็ทำมาบางมากละอาจจะต้องมีการเสริมกลับ โอเค ประมาณนี้ครับ FY แต่งช่างแฟลตยะลานะครับ ใครสนใจจะเอารถมาจัดทรงจัดสภาพรถอะไรก็ตามเนี่ยรับทำหมดนะครับ ตามนี้เลย ตาม คันนี้ด้วยเวสป้า S125 โอเคครับ ตามนี้เลย